สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ Jib Bird Search For นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆเดินเข้าร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักสีขาวนะคะ ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Teyaki ค่ะเพื่อนๆ โดยคาเฟ่นี้นะคะจะอยู่ที่พระราม 3 นะคะ ภาพนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศหน้าร้านนะคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ นึกว่าอยู่ญี่ปุ่น ถ่ายรูปภาพซะหน่อยนะคะ ก่อนที่จะเดินเข้าร้านนะคะ กับประตูไม้ที่ตัดกับตัวอาคารสีขาวค่ะ ญี่ปุ่นทิพย์แล้วแหละ ข้างหน้าก็จะมีโต๊ะให้นั่งนะคะ เราก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้หลายมุมเลยค่ะทุกคน หรือว่าจะสั่งขนมข้างในออกมานั่งทานข้างนอกก็ได้นะคะ ร้านน่ารักมากเลยค่ะ เข้าร้านมาแล้วนะคะ เมนูที่เราสั่งนะคะ ก็คือเซมเบ้ปลาหมึกค่ะ ไซส์ M 140 บาทค่ะ ตัวนี้เป็น signature ของที่นี่เลยค่ะทุกคน เคี้ยวเพลินอร่อยสุดๆค่ะ แล้วก็ขอสั่งเครื่องดื่มนะคะ มาทานให้ชื่นใจหน่อยค่ะ ตัวนี้เราสั่งเป็นอเมริกาโน่เย็นนะคะ ราคา 85 บาท ตามด้วยชาเขียวเย็นค่ะ 115 บาทค่ะ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะคะ ตรงพระราม 3 นะคะ เพื่อนๆปักหมุดชื่อร้านมาได้เลยนะคะ Teyaki ค่ะทุกคน มีที่จอดรถหน้าร้านนะคะ มาทานขนมแล้วก็เครื่องดื่มที่นี่กันนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ